สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่เก้า พฤษภาคมปีหกแปดนะครับ คลิปนี้จะวางแนวทางของ ลาวพัฒนานะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ วันนี้วันศุกร์นะครับศุกร์ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ ลาวพัฒนา รอบสองทุ่มนะครับ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณรู้เรื่องนะครับเนาะรู้เรื่องจอกหมูออกจาก จากเมื่อเช้าก็ลงของฮานอยไปแล้วนะครับเนาะสำหรับคอฮานอยเข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับ ใครคอฮานอยครับเนาะกดตรงรูปคนซ้ายมือนะครับรูปคนซ้ายมือเข้าไปดูได้เลย คนดูจะดูคลิปไหนนะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นของคอตำลาวนะครับเนาะคอตำลาว ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเช่นเคยก็คลิปพาน้องนนท์มา เที่ยวที่สวนบางกระเจ้านะครับ พาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ ออกกำลังกาย ก่อนกลับบ้านก็ไปให้อาหารปลาเหมือนเดิมอยู่ซ้ายมือนะครับเนาะตรงให้อาหารปลาคือซ้ายมือน้องนนท์ที่ปั่นจักรยานไปนะครับเนาะที่มีคนนั่งนะครับเนาะ ซ้ายมือ ปลาเยอะมากครับเนาะ ที่ให้อาหารปลาหลายจุดนะครับหลายจุดมาก สี่ห้าจุดนะครับ สำหรับสายรักธรรมชาติแนะนำเลยนะครับเนาะแนะนำย้ำเลย สวนบางกระเจ้านะครับใกล้บ้านนะครับเนาะไม่ต้องไปถึงสวนหลวงรเก้านะครับเนาะ ไปแค่สวนบางกระเจ้าก็พอ อุโมงค์ต้นไม้ปั่นจักรยานออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับแถวพระประแดงนะครับเนาะ สายรักธรรมชาติแนะนำนะครับแถวพระประแดงใครอยู่ใกล้แถวนี้ก็แนะนำนะครับเนาะแนะนำ บ่าวสามชอบไปเสาร์อาทิตย์ช่วง ก่อนเที่ยงครับเนาะก่อนเที่ยง ถ้าไปใครเจอก็ทักทายกันได้นะครับเนาะถ้าเจอกัน ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะก็ได้แนวทางผู้เล่นในตัวเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งทุกคลิปเน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางก็ย้ำมาเป็นเพียงแค่แนวทางอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นแนวทางมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเหมือนเดิม วันไหนผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่นะครับ ก็เดินดูผลเมื่อวัน พุธที่ผ่านมานะครับเนาะพุธที่เจ็ดที่ผ่านมา แนวทางเลขหกตัวนะครับหกตัว แปดเจ็ดศูนย์แปด สองไปสองเจ็ดนะครับเนาะ เจ็ดเดินดีมากเลยทั้งเจ็ดทั้งแปดครับเนาะ แปดเจ็ดศูนย์แปดสองเจ็ด สองตัวล่างศูนย์แปดนะครับ สามตัวบนก็แปดสองเจ็ด สองตัวบนก็สองเจ็ดนะครับเนาะสองเจ็ด ศูนย์แปดกับสองเจ็ด บ่าวสามให้แนวทางไป เด่นแปดรองเจ็ดนะครับเนาะเด่นแปดรองเจ็ด เรียกเด่นมาทั้งสองตัวครับเนาะ มาสองตัวเลย เลขเด่นเดินดีนะครับเนาะเดินดีมาทั้งบนทั้งล่างเลย ศูนย์แปดเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะศูนย์แปดได้เป็นตัวกลับนะครับเข้าตัวเด่นเลย สองเจ็ดเราก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับเนาะบน เป็นตัวกลับเหมือนกันครับเนาะเป็นตัวกลับเหมือนกัน ศูนย์แปดกับแปดสองเจ็ดเต็มเต็มนะครับเนาะเต็มเต็มเลย ทั้งบนและล่างนะครับเนาะแต่เสียดายเน้นผิดตัวนะครับเนาะ เน้นผิดตัวเน้นแปดหนึ่งพี่เขาออกแปดศูนย์นะครับ แล้วก็เน้นเจ็ดหนึ่งพี่เขาออกเจ็ดสองก็ไม่เป็นไรครับได้เหมือนเดิมครับเนาะเราได้เหมือนเดิม เราหนักตัวเน้นนะครับเนาะตัวธรรมดาตัวไม่ไม่เน้นแล้วก็ได้เหมือนเดิม ใครตามก็ดีใจด้วยนะสำหรับคอตำลาว ใครตามดีใจด้วยใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะชมเพื่อความบันเทิงไป วันนี้ถูกตาถูกใจค่อยจัดนะครับเนาะค่อยจัด หลังจากพลาดมาหลายงวดครับเนาะพลาดมาหลายงวด สงสัยเราถูกชะตากับเลขเจ็ดนะครับเนาะวันนั้นเราได้ห้าเจ็ดเต็มๆเลยวันนั้น แล้วก็พลาดมาสามสี่งวด มาเจองวดเมื่อกี้อีกได้สองเจ็ดกับศูนย์แปดนะครับ เราดูมีโชคกับเลขเจ็ดนะครับ ดูดูแล้ว ได้สองเด้งเอาคืนครับต้องเอาคืนคนเราต้องมีลูกฟุกมั่ง ก็วันนี้ก็สะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมลงให้แคปทุกคลิปครับเนาะวันนี้จะเข้าต่อเนื่องไหมลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับ ซื้อให้ติดสองตัวนี้ไว้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเนาะมีลุ้นแน่นอนเหมือนเช่นเคยนะครับ ซื้อติดสองตัวนี้ไว้ ก็วันนี้เด่นสองเด่นหนึ่งนะครับเด่นสองเด่นหนึ่งจับคู่สองศูนย์สองเจ็ด สองแปดสองเก้า สองเจ็ดก็เป็นตัวเดิมที่ออกเมื่อวันพุธนะครับเนาะสองเจ็ดบนนะครับเนาะ แต่สูตรมันได้อย่างนี้ต้องเอามานะครับเนาะต้องเอามา ลาวพัฒนาก็ไม่ใช่ย่อยนะครับเนาะไม่ต่างจากฮานอยนะครับ เอาตัวเดิมมาออกก็ได้ก็มีนะครับเนาะ ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันลาวพัฒนา ดูที่เราจะดักทางถูกไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ สองศูนย์สองเจ็ดสองแปดสองเก้านะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนาเด่นสองเด่นหนึ่งนะครับ จับคู่ถ้าสองมาก็สองศูนย์สองเจ็ดสองแปดสองเก้า ถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าให้เน้นที่สองเจ็ดเลยครับเนาะตัวเก่ามาเน้นเลย ดูซิจะจับดักทางถูกไหม สองเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดนะครับ สองเจ็ดสองแปดหนึ่งแปด ตัวเลขคล้ายๆกับงวดที่แล้วเนาะ คล้ายๆกันมากเลยกับงวดที่แล้ว ก็เน้นคล้ายๆกันด้วยนะครับดูซิจะเป็นยังไง จะดักทางถูกไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็ มาที่ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นเหมือนเดิมมีศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้านะครับสี่ชุด ถ้าใครไม่ชอบที่หลักร้อยที่บ่าวสามจัดให้ก็ เอาคู่อื่นมาประกบได้เลยครับเนาะ จะชอบศูนย์ทั้งหมดก็เอาศูนย์ใส่ทั้งสี่ชุดเลยนะครับจะชอบหนึ่งก็หนึ่งใส่ทั้งสี่ชุดเลย ก็ประมาณนี้ครับเนาะบ่าวสามเน้นที่ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง เก้าแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดครับเนาะพูดผิด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับเป็นชุดเน้น ก็ครบถ้วนนะครับเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนาะ ลาวพัฒนา รอบสองทุ่มนะครับ ทั้งชุดสองตัวชุดสามตัวนะครับเนาะ ก็ วันนี้วันศุกร์ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะจะเป็นยังไง ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับเนาะถ้าใครไม่ชอบที่บ่าวสามจับคู่ให้ จะชอบเรียกเด่นบ่าวตามที่บ่าวสารคามอยู่ ก็จับคู่อื่นได้เลยนะครับจับคู่อื่นได้เลย นอกเหนือจากสี่คู่นี้ก็หกคู่ที่เหลือนะครับเนาะง่ายๆก็จับใส่ได้เลย จับใส่สองกับหนึ่งนะครับ จับใส่ได้เลย หลักหนึ่งก็เหมือนกันครับเนาะหลักหนึ่งก็มีสี่คู่ที่บ่าวสามจับให้ก็นอกเหนือจากสี่คู่นี้ก็หกคู่ที่เหลือก็ใส่เข้าไปเลยครับเนาะถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามจับคู่ให้ บ่าวสารคามจับคู่ไม่ค่อยแม่น แต่ว่าเลขเด่นเลขตั้งหลัก มาบ่อยมากมาบ่อยฝ่าภาพรวมแล้วมาบ่อยฝ่าก็ ทำอย่างที่บอกนะครับเนาะจัดไปเลยหกคู่ที่เหลือ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็มีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะอ่ะก็ฝากไว้แค่นี้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ